การสร้างเสียงด้วย เอ ไอ นะครับ ก็จะขอแนะนำตัวแรกก็คือ บอทน้อยนะครับ เราก็มาที่ ChatGPT แล้วเราก็ทำการนำเสียงพากย์ครับ เข้ามาใส่ที่ บอท Voice แล้วเราก็เลือกเสียงครับ ผมจะเลือกเสียงเด็กคนนี้ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วก็ถ้าเราไม่เรื่องความเร็วไม่อะไรเราก็สามารถกดสร้างได้เลย หรือถ้าเกิดว่ายังไม่เลือกไทยก็เลือกไทยก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดสร้างครับ เพียงนี้เองเสร็จแล้วครับ แล้วสามารถฟังตัวอย่างได้
เช้านี้ที่โรงเรียนเทศบาลหัวดง
นี่แหละครับ
เด็กหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้ม เธอชื่อว่าน้องหลิน เด็กน้อยผู้มีน้ำใจงดงาม
เสร็จแล้วถ้าจะดาวน์โหลดก็กดตรงนี้ครับ แล้วกดตกลง แล้วก็กดเซฟได้เลยครับ ทีนี้ถ้าจะทำใหม่ ก็กดลบ เอ้ย กดเครื่องหมายกากบาทตรงนี้ครับ แล้วก็เพิ่มประโยคใหม่ แล้วใส่ข้อความไปใหม่ แค่นี้เองครับ ส่วนตัวที่สองรับไว้ ตัวนี้นะครับ เราจะให้ได้ฟรีถึง สองหมื่น คำ หรือสองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบอทร้อย เราจะได้ประมาณนะครับ พันกว่าคำ เอ่อ พันกว่า point ครับ นะฮะ เพราะนั้นลองมาใช้ตัวนี้ดู นี่ก็ฟรีนะครับ แล้วเราก็มาเลือกภาษาไทย อืม เสร็จแล้วก็เลือกเสียงครับ เลือกเสียงผู้หญิงผู้ชาย มะลิ อนันดา อะไรต่างๆ เรื่องเลือกมะลิครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นการปรับให้เสียงช้าลง แล้วกด generate ครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง
เช้านี้ที่โรงเรียนเทศบาลหัวเด็กหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มเธอชื่อว่าน้องหลินเด็กน้อยผู้มีน้ำใจ
ถ้าจะดาวน์โหลดใช้ก็กดตรงนี้ครับ แล้วกดเซฟได้เลย อันนี้ก็เป็นการนะครับ สร้างเสียงด้วย เอ ไอ ก็มีบอทน้อย แล้วก็รับไว้นะครับ